ตากเห็ดไว้ขาย ตากเห็ดแห้งไว้ขาย ขายหน้าเห็ดหน้าไม่มีเห็ดนะคะ ลูกค้าจะซื้อไปเฮ็ดไปเป็นของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดนะคะ อืมเก็บเห็ดก่อ เก็บเห็ดก่อ หมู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 ลงปูปลา สวัสดีพี่น้องป้อมปลายสุภูสุขคนนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสายบายซาสกล พ่อหมูปลาจะว่าไงพี่น้อง แลนพากลางเลย เอิ่นบอกพ่อใหญ่ หมูมันแล่นไปทางเจ้าแล้วส่วนตัวบ้าไงตรงนั้น หาสิบหกสิบโลเห็นละตัวนะ เอ๊ะ เขากระตือนคนคือกัน
Här är musseron.
มุสลูน
Blåmusseron.
อ๋อ Många thailändska äter dem.
Ja, de är rätt okej.
Men vi inte äter vi. Mm, luktar gott.
Mm.
แต่เราไม่กินนะคะ เราไม่เคยเก็บ ป่างามตอนนี้เรามาทางเขตทางใต้ ทางใต้สตอกโฮล์ม เรา ที่แรกส่วนพ่อใหญ่ไปเบิ่งเห็ดดำขายยาวมาขาย
Oj!
พ่อใหญ่มาเบิ่งเห็ดดำแตรดำ ก็เลยมา มากับว่าพ่อหมูตัวบักใหญ่ หมูหมูหมู คอยวัน
Ja.
โอ้เห็ดเผิงหลายอยู่ขายแต่ดอก เท่าๆพ่อร้ายดอกอยู่ เรามาสำรวจนี่นะคะ เห็ดแตรดำ โอ้บดาวขากล่องมา นี่รถปุ่นนะ ถ้าดูพ่อแซ่ถึงดำ
Ja. Oj, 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 oj.
อืม
Det är ju bra. Snyggt. <clears throat> Fy fasen.
Jag har ingen min ryggsäck.
Nej, nej. Här finns det.
แต่ดอกบ่ค่อยงาม
Mm. Ah, stora, feta.
อืม
Så här ska de se ut.
อืม โอ้ย
Ja,
ได้นะ
ja den är fin.
เก็บเห็ดดำกะสิแล้วบ่เห็นเห็ดเด้อพี่น้อง ปีนี้มาไม่เยอะ เห็ดแตรดำตรำตรำ
Mm. Dam, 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 dam.
ดำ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  ดำคักดำแน่ เดี๋ยวสวย
Mm. Mm. Mm.
ออกที่ละหย่อมที่ละหย่อม ปีนี้ออกบ่หลายปีนี้ ปีที่แล้วนี่ออกหลายคัก บ่ได้เก็บให้บ่ได้ขึ้นให้เฮาเก็บ คู่ปีเด้อนี่พี่น้อง ปีหน่อยปีหลาย เห็ดราคาแพง โลละสี่ร้อยห้าร้อยโครนเลยนะคะ โลละเกือบสองพันบาท แต่เขาบ่ได้ขายดอกสดนะคะ เราตากแห้ง ตากแห้งขายได้ราคาดีกว่าค่ะ ขายดอกแห้งได้ราคาดีกว่า อืม เอาหมูหน่อย เอาหนูมาบีบไล่หมู เขาป้าต้องว่าเสียงดังนะคะ หมู ลมนี่สิเขาเจ้าสิบ่ได้กินเฮาเด้ พ่อแม่ไม่ให้เก็บ
Gammal.
อืมหนูหมูมาบุกเบิก เอาเห็ดเท่านี้เบิด เอาเสื้อเห็ดเท่านี้เบิดล่ะ พ่อกระต่ายป่า พ่อกระต่ายป่าพ่อหมูป่า เรามาเจอเห็ด เห็ดชนิดนี้กินได้อยู่ มีคนเก็บกินอยู่นะคะนี่ แต่ว่าเราไม่เก็บ กินได้อยู่หอมค่ะ เห็ดชนิดนี้หอม นี่หมองหนึ่ง เห็นนะคะ เห็ดชนิดนี้ หอม แต่เราไม่เก็บ มีคนกินอยู่ค่ะ กินได้อยู่ หอมมากๆ พ่อแต่เห็ดอันนี้ห้าบ่เก็บ นะ หลายคัก พอแต่อันห้าบ่เก็บพอนะป้าดพี่น้องเก็บกินไหม ออกหลายคักสิออกหลายกันนี่อีเขาไงวะ กินได้อยู่เด้อจ้าเด้อ ใครบ่กล้ากินก็บ่ต้องเก็บ คือสาวสกลนี่ล่ะ บ่กล้าเก็บ กินได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่เก็บพ่อใหญ่ก็บ่กินได้อยู่ ในตำราหนังสือได้เห็ดเผิ่งสองดอก แล้วก็เห็ดดำ เห็ดดำมันดอกน้อยแล้วไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดู เห็ดปวกฝรั่ง เน่าแล้ว เห็ดปวกคุณน่ะเน่าเบิด พวกพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่ง เน่าเบิด ได้อยู่สองดอก โอ้ยอันนี้เน่า เอาไปเฮ็ดเจล ไปเฮ็ดเจล อันนี้เน่าค่ะ เห็ดปวกฝรั่ง ปลาปลานี่มีแต่ปลาเห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งปลาเน่า เราได้ เห็ดเผิ่งเถา เห็ดอะไร เห็ดอะไรเห็ดอะไร เห็ดอะไรไม่รู้ เรามาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเอามาตากนะคะ ตากใส่ตะแกรงที่เป็นรูมันจะได้แห้งง่ายๆแล้วห่อมาตากมองหน้าต่างสิกะถ้าก็ได้แสงแดดจากหน้าต่างนะคะ ตากแบบธรรมชาติธรรมชาติเห็ดจะได้สวยๆ เฮาบ่อบนะคะ เฮาบ่อบเพราะว่าเห็ดมันบ่งามเฮาสิตากแบบธรรมชาติสีจะสวยกว่านะคะตากเห็ดไว้ขายตากเห็ดแห้งไว้ขาย ขายหน้าเห็ดหน้า ไม่มีเห็ดนะคะ ลูกค้าจะซื้อไปเฮ็ดไปเป็นของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดนะคะไปเป็นของฝากของตอนนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะทำให้มันบางๆนี่นะคะ ปีนี้บ่ค่อยได้ตากเห็ดเลย เห็ดดำก็ไปล่องหาเบิ่งก็ได้บ่หลายค่ะพี่น้องจ้าถือว่าได้ไม่เยอะนะตรงเนี้ย เห็ดดำขายาวกับเห็ดถัดขั้นตะแลนก็ บ่ค่อยได้เก็บปีนี้มาหลามาสาคักพี่น้องเอ้ย มาหลามาสาคักนะคะแล้วสิไปหาเบิ่งอีกอยู่ เก็บมาหาก็มาขายได้อยู่ค่ะ เห็ดอันถัดขั้นตะแลนก็ได้ เก็บมาก็พอได้ขายอยู่ แต่ส่วนมากเราสิมาตากแห้งซะมากกว่านะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศข้างนอกค่ะ ใบไม้ก็ร่วงหล่นสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ใบไม้ ล่มมาแบบนี้ก็หล่นเร็วค่ะ เฮาก็ทันได้กวาดเตรียมรอกวาดใบไม้อยู่พี่น้อง บรรยากาศใบไม้ ร่วงแล้วค่ะโอเคนะจ้าบ๊ายบายจ้า